สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดก็มีข่าวสารเกี่ยวกับตัวเลขมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับแอดมีเลขนะครับ เกลี้ยงแผงแล้วเลขอายุมงคลหลวงปู่สุขเกจิดังศรีสะเกษนะครับ ครับวันนี้นะครับมี นะครับ เมื่อวันที่ 12 นะครับมิถุนายน 2563 นะครับ หลวงปู่นะครับพระครูพิสุทธิ์พรหมวิหารหลวงปู่สุข โกวิโทได้ละสังขารที่โรงพยาบาลศรีสะเกษด้วยโรคหัวใจและโรคปอด หลังเข้ารักษานะครับอยู่นานจนกระทั่งอาการทรุดหนักนะครับและ มรณภาพอย่างสงบเมื่อเวลานะครับ 15.30 น.สิรินะครับอายุนะครับ สิรินะครับอายุ 87 ปีนะครับ 57 พรรษานะครับ วันนี้นะครับวันที่ 13 มิถุนายน 2563 เวลาประมาณ 10.45 น.ที่วัดป่าพรหมนิมิตร บ้านหนองเต่าตำบลหนองไฮอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ บรรดาลูกศิษย์หลวงปู่ทั้งพระสงฆ์และฆราวาสนะครับได้พากัน มารอนะครับสรีระสังขารหลวงปู่ขึ้นจากนะครับโรงพยาบาลศรีสะเกษนะครับเพื่อมาประกอบพิธีที่วัดป่านะครับพรหมนิมิตรท่ามกลางความโศกเศร้าไว้อาลัยกันนะครับ โดยนะครับนายจิรพงศ์นะครับปะ วิเศษนะครับอายุ 35 ปีและศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่สุขนะครับ เปิดเผยว่าหลวงปู่สุขนะครับ เป็นหลานและเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่เครื่องนะครับสุพันโท นะครับเทพเจ้าแดนอีสานใต้นะครับอดีตเจ้าอาวาสวัดสระกำแพงใหญ่ที่ประชาชนทั่วประเทศให้การเคารพบูชา ก่อนที่หลวงปู่นะครับเครื่องจะละสังขารนะครับได้เข้าร่วมการสร้างนะครับวัดสุเทพนิมิตรที่บ้านหนองแปลนนะครับตำบลสระกำแพงใหญ่นะครับเมื่อหลวงปู่นะครับเครื่องละสังขาร หลวงปู่สุขจึงได้สานต่อนะครับปณิธานนะครับสร้างวัดสุเทพนิมิตรจนเป็น ที่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก่อนจะออกมาสร้างวัดป่าพรหมนิมิตรจนแล้วเสร็จสมบูรณ์อีกด้วยนะครับ กับนี่นะครับก็นะครับ หลังจากนั้นนะครับนายจิรพงศ์เปิดเผยว่านะครับกำหนดวิธีการจะนำนะครับสรีระสังขารหลวงปู่นะครับลงจากกุฏิเคลื่อนไปยังศาลา การประเรียนในวันที่นะครับ 13 มิถุนายนนะครับเวลา 13.00 น.นะครับพระสงฆ์และผู้ว่าราชการจังหวัดจะมาเป็นประธานในพิธีสรงน้ำนะครับ สรีระสังขารหลวงปู่สุขและ เปิดให้พุทธศาสนิกชนถวายน้ำสรงศพเวลาประมาณ 16.00 น.นะครับ จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนะครับ และเวลา 19.00 น.นะครับ จะมีพิธีสวดพระอภิธรรมตลอดไปจนถึงพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ 18 มิถุนายน 2563 เวลานะครับ 20.00 น.เป็นต้นไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อายุท่านนะครับตามที่แอดบอกไว้นะครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับสิริอายุนะครับ 87 ปี 57 พรรษานะครับนี่นะครับแอดก็นำมาฝากทุกท่านนะครับ ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe ที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมนะครับกดรูปกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแอดนะครับแอดก็หามาข้อมูลดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้นะครับลอตเตอรี่นะครับเริ่มเกลี้ยงแผงแล้วนะครับ หาซื้อยากกันแล้วนะครับแอดก็ไปหาเมื่อเช้านะครับ ก็เริ่มจะไม่มีแล้วนะครับสุดท้ายนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะตรงนี้ด้วยนะครับ ก็นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับแอดก็หาข้อมูลดีๆมาฝากทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ